สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ วันนี้เราไปไหนกันต่อ ยายเฒ่า
จ้า
เจ้าสิไปไส คือมาทางพี้
ฮะ บ่บอก เดี๋ยวเจ้าก็จะรู้เองๆ
เนาะ ขี่รถเลาะไปเรื่อย
แม่น
พุ้นนะ ตอนนี้เราก็กำลังพุ้นนะ
เดี๋ยวเราก็กลับมาที่เดิมอีก
ดูเด็กน้อย เด็กน้อยก็พร้อม พร้อมทั้งสองคนเลย
เออ เอาพี่กี่ลงมาแล้วติ
ลงมาแล้ว
เออ
แล้วเดินทางต่อ
เราก็เดินทาง สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ FC ทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะคะ เดินทางปลอดภัยเด้อนะคะ ขออภัยที่เจริญนะคะ เพราะว่าบอสเลี้ยงข้าวเพิ่งอิ่มกลับมาเนาะ
อ่ะ พี่กี้อวยพรปีใหม่หน่อยเร็ว ปีใหม่ไทยเร็ว
เร็วเร็ว เว้อเว้อหน่อยลูก
เว้อเว้อหน่อยเร็ว
เว้อเว้อ พี่พกเอ้ย เว้อเว้อ เว้อเว้อก่อน เว้อเว้อ เว้อเว้อ
อ่ะ พี่กี้เร็ว
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่เร็ว
นะคะ บอก FC ทุกคน
ฝาก รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ ฝากดูคลิปให้พ่อหน่อยนะครับ
ฝากดูคลิปให้หนูหน่อยเด้อ
นะ
หนูกี้
หนูได้มีตังค่าขนมนะหนูกี้
แม่น
นะ
ผู้ใดบ่อาบน้ำบ่จามละบาด ติดๆ แล้ว อาบเบิดละเด้อ
แม่อาบน้ำแล้วเด้อ นี่ แล้วก็เดินทางต่อไป ตอนนี้รถก็หนาแน่นหน่อยนะ FC ทุกท่านนะคะ ไปไหนก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะคะ เฒ่า เจ้าไปไสเนี่ย เจ้ารู้ไหมเนี่ย ฮะ เจ้าไปไส เอ้ย เพลงสงกรานต์มันมีไหม ฟ้าใหม่กำลังดีใจอะไรนะ อ้ายร้องให้หน่อยดิ เพลงสงกรานต์
ร้องบ่เป็น
ร้องแน่
แต่แดแต่แดแดแดแต่แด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 แต่แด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  บึบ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  เพลงสงกรานต์เขาจะเปิด
นะคะ
เวลาเราสังเกตเวลาเราไปเที่ยวห้างก็จะเปิดแบบแต่แดแต่แดแดแดแต่แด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 
แต่เราร้องไม่ได้
ร้องบ่ได้ ได้แต่แต่แดแดแหละ
ใช่ โอ้ย ยังบ่ตายแต่แดแดนะ มันตายแล้วเด้ ยังบ่ ยัง
อ้าว พี่กี้เนี่ยก็จะอยากร้องเพลงสงกรานต์นำเพิ่นเตะ
อยากร้องเพลง
เออ อยู่นั่นแหละ เอ้ย ข้อยบ่ได้เอิ้น ข้อยบ่ได้เอิ้นเจ้า
ใครมา
เพิ่นจะข้ามมาหา
เอ้ย เจ้าอยู่นั่นกันเลย
อยู่นั่นกันก่อน อยู่นั่นกันก่อน
แม่ขับรถอยู่ตรงนั้น
ขับรถอยู่ นอนเล่นเบาะข้างหลังน่ะ สบายจะตาย หรือไม่ก็ขึ้นไปข้างบนพู้นน่ะ
ใช่ เดินทาง ชีวิตคือการเดินทางแล้วก็ชีวิต เอ้ย ไม่ใช่ ชีวิตคือการเดินทาง ชีวิตคนก็เหมือนถนนใช่ไหมอ้ายเนาะ นะ มีหลายเส้น เราก็เหมือน กันนะ เรามาทำงาน อย่ามา
คือบ่คือข้าวปุ้น ข้าวปุ้นยังหลายเส้นตัว
เออ ข้าวปุ้นบ่
เออ
อุ้ย มันมุดอุ้ยจุยพอ
ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเนี่ย มันมุดอุ้ยจุยพอ เราก็เนาะ พอค่ะ
เดี๋ยวค่อยย่องไปเอา ตอนนี้ช่วงนี้
พอค่ะ เนาะ เราสาดแป้ง
มาแล้ว
เมื่อคืนเราเล่น
เดินทางต่อ
เราเล่นน้ำสงกรานต์ไปแล้วนะ เขาห้ามเราเล่นน้ำนะ FC เนาะ เราก็เล่นแป้งเนาะ <laughs> นะ กับสามหนุ่มนะ FC เนาะ เออ เดี๋ยวจะบอกให้ เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่คือลิปสติก ที่ทาข้ามวันข้ามคืน สวยข้ามวันข้ามคืน เดี๋ยวเราจะลงหน้าชุมชนเรานะ FC เนาะ ลง เอ้ย ใครแซงก็ให้เขาแซงไปโลดนะ แซงได้จริง ตรงนี้จะมีปั๊มไหมอ้ายเนาะ ปั๊มมีหลาย
เอา เดี๋ยวเขาจะเลี้ยว จะไปจี้ตูดข้างในเนี่ย
เอา ก็จะขับเดินอย่างนี้เนี่ย เลี้ยวค่อยก็เลี้ยว เพื่อนเลี้ยวไปสิ ค่อยก็รู้ว่ามันมีปั๊ม นี่อ้าย เขาว่าเขามีสวนน้ำสินี่ อ๋อ พื้นที่การจราจร นี่ มีต้นสักด้วยเด้ออ้ายเด้อ เห็นบ่ ถนนต้นสักนะ ต้นสักทั้งถนนเลย เห็นบ่ เป็นต้นสัก ซ้ายขวา เออ นี่อ้ายสวนอาหารติ
อ่ะ ปิดคลิปหน่อยแล้ว
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ FC ทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเด้อ